จ๊ะนงผณีถึงชีวิตจะโดนโกง แต่ก็ไม่เคยโกงใคร ฝากไว้สั้นๆ ทำดีต้องได้ดี นับเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิง ที่มักจะต้องพบเจอกับเหตุการณ์ กระทบความรู้สึกจากคนไว้ใจมาโดยตลอดสำหรับจ๊ะนงผณีมหาดไทย ศิลปินลูกทุ่งชื่อดัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องของเงินเงินทองทองที่มักจะมีประเด็นดราม่าออกมาให้ได้ยินบ่อยๆ โดยล่าสุดเจ้าตัวได้ถือโอกาสแชร์อีกหนึ่งมุมแง่ดีๆในชีวิต ผ่านอินสตาแกรม @จ๊ะ_นงผณี เพราะถึงแม้ที่ผ่านมา เธอจะเคยพบเจอกับเรื่องราวการถูกโกงนับครั้งไม่ถ้วน แต่เพราะจิตใจคิดดี ไม่เคยคิดโกงใครเอาเปรียบใคร ก็ได้ส่งผลให้โชคชะตา พามาพบกับสิ่งดีๆด้วยเช่นกัน พร้อมกันนั้นจ๊ะนงผณียังได้ทิ้งท้ายด้วยการส่งต่อกำลังใจ จากเธอให้กับแฟนๆด้วยว่า อย่าท้อกับการทำความดี เพราะเธอเชื่ออย่างยิ่งว่าทำดีได้ดีคำคำนี้มันยังมีอยู่จริง ถึงชีวิตลูกจะโดนโกงมาไม่รู้เท่าไหร่ ลูกก็ไม่เคยคิดโกงหรือเอาเปรียบใคร ตอนนี้ต้องขอบคุณโชคชะตาที่นำพาสิ่งดีๆมาให้ลูก ใครที่เจอแต่สิ่งไม่ดี อย่าท้อกับการทำดี ทำดีต้องได้ดีมีอยู่จริง ขอขอบคุณภาพจ๊ะจ๊ะ_นงผณี ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ